สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับ เรื่องราวเพื่อเข้าสู่บทบาทชีวิตใหม่ อนาคตมั่นคงหรือยังความฝันใกล้เป็นจริงหรือไม่นะคะ ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ งานเงินรักและเรื่องราวของเนื้อคู่ค่ะ ภาพรวมพอสังเขปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อติดตามกันทุกวันนะคะ คำถามแรกค่ะ อนาคตมั่นคงหรือยังนะคะ ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ อืม สิ่งที่กำลังจะหมุนมานะคะ อืม นะติดขัดบ้างนะคะ ความมั่นคง ของตนเองนะมาเกี่ยวข้องกับคู่ค่ะนะ คู่ คู่การงานอาชีพ นะงานที่ใฝ่ฝันนะคะ นะ ยังไม่ถามถึงความฝันเลยนะถามถึงอนาคตมั่นคงหรือยัง ต้องพยายามค่ะ ความพยายามนำไปสู่ความสำเร็จนะคะไม่มโนขยันหน่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่รักก็ขยันค่ะเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายมีอะไรมากระทบหน่อยก็กระเพื่อม อย่าหวั่นไหวค่ะนะเป็นผู้มีประสบการณ์แล้ว ขยันค่ะ อืมอย่ามัวแต่ลันลานะคะชีวิตเริ่มต้นใหม่ในแต่ละวันต้องรับผิดชอบชีวิตตนเอง แม้จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนสบายแล้วก็ต้องลงมือทำในสิ่งที่ปรารถนานะคะอนาคตนั้น ก็ต้องลงมือทำค่ะนะจะให้เป็นรูปเป็นร่างมันเป็นนามธรรม ต้องสู้อ่ะ นะ เลือดลมแข็งขันขยันนะในเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่ค้าเลือดลมแข็งขันขยันมาทับตัวนะคะเลือดลมต้องดีขยันค่ะ บุกรุกเข้าไปบริหารนะ มันเพียรให้เลือดลมดีขยันค่ะเพื่อ สิ่งที่ ทำนะกรรมะปัจจุบันกรรมกิจวัตรประจำวันนะ มันเพียรให้เลือดลมดีแข็งขันขยันงานการกีฬา งานเลือดลมงานขยันหมั่นเพียร ก็จะได้มีการเงินเข้ามาจากผู้คนต่างจังหวัดต่างแดนต่างถิ่นต่างที่ตนเองก็ได้เดินทางนะคะชอบท่องเที่ยวนะคะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากเพราะว่ามีคนรักแล้วคอยเกื้อกูลไม่ต้องเหนื่อยนะคะเดี๋ยวพี่จัดให้ ได้แต่งตัวกินดื่มนะคะ ร่าเริงนะคะ เติบโตเป็น โต โตแต่ ตัวแต่หัวใจวัยรุ่นนะคะต้องรับผิดชอบชีวิตค่ะ ความมั่นคง ยังไม่มั่นคงค่ะ เพราะยังปล่อยให้คู่ เป็นผู้ บริหารนะ ตนเอง ต้องปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะทำกิจวัตรประจำวันนี้ ได้บริหาร บุกเข้าไปค่ะชีวิตต้องสู้ค่ะขาลุยนะคะ นะ แล้วก็นี่อดีตก็เป็นอดีตไปแล้วอย่าไปจำฝังใจค่ะอยู่กับปัจจุบันกัมมะนะคะ กัมมะสิ่งที่ทำหุ้นส่วน นะต้องปฏิวัติปฏิรูปใหม่นะคะ สู้ค่ะ อย่าหวั่นไหวนะ นะ เปลี่ยนแปลงที่ตนเองค่ะสิ่งที่จะได้มา ไม่ยอมแพ้ กับอนาคต ที่ ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปค่ะนะเพิ่งเริ่มต้นค่ะกับ อนาคตนะเพราะว่าชีวิต เป็นจริงแล้วสบายแล้วนะได้ มีการเงินหมุนลุ้นจากพ่อบ้านแม่บ้าน ได้เป็นพ่อแม่บ้านสีเรือนนะคะ สีต้องทนได้ค่ะเพื่อสิ่งที่ ไม่ประมาทกับชีวิตนะคะอนาคตนะคะปรารถนาอะไรก็ปรารถนา การงานอาชีพที่มั่นคงค่ะนะ ต้องเดินทางติดต่อเมื่อกี้ ไพ่ใบอะไรร่วงเอาเลยไหม เอ๊ะนี่ไงเอาซะหน่อยนะ มันเห็นแวบๆนะ คู่ค่ะ นะ ที่เขาคิดถึงเนี่ย คู่ค่ะที่ลึกลับเร้นลับเนี่ยนะ อืม อนาคตของอีกฝ่ายมั่นคงหรือไม่เนี่ย เขาเป็นคนต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นนะ อ่ามาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดค่ะอ่าจริงด้วยนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะชีพจรลงเท้านะคะ ปรับตัวได้ก็รอดนะนี่แตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาพื้นเพทัศนคติความเป็นอยู่อาศัยตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ทางนี้เขาเป็นนักสู้นะคะ นักต่อสู้ชีวิตนะคะ ผู้พึ่งพาตนเองได้ก็รอดนะขยายผลการงานออกไปค่ะ คนทันสมัยคิดใหม่ทำใหม่ ร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นบึกบึนเหมือนนักกีฬาแต่ข้างใน ปรับตัวได้ก็รอดเหมือนอ้นต้นอ้อลิ้วลอไปตามลมนะคะ คน เกิดที่หนึ่งมาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดนะคะ เข้มแข็งมากเลยค่ะ ผู้มีประสบการณ์นะ เป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจอันนี้ก็ได้ลาภแล้วค่ะ ได้ลาภเหมือนถูกหวยเลยมีคู่แล้วค่ะกับงานที่ขยายถิ่นที่ไป นอกถิ่นเกิด มีการเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะอันนี้ลงมือเท ทำเองนะคะ มีความเป็นตัวโดดเด่นไม่เหมือนใคร การแข่งขันนี้ก็ชนะ ที่ตนเองนะคะ มีกลุ่มธุรกิจของตนเองค่ะอ่าเป็นท่านครูค่ะดำเนินชีวิตด้วยระเบียบวินัยประเพณี นะดำเนินชีวิตอ่า อันนี้ ตรึงบ้างหย่อนบ้างนะ ก็ได้ลาภจากปัญญานะคนไกลคนคนยกย้ายถิ่นฐานนะมาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิด ดำเนินชีวิตด้วย ระเบียบประเพณีที่ตึงบ้างหย่อนบ้างนะนะ ก็ได้ลาภจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ อันนี้ได้ใช้ งานที่ งานสอนนะคะ เป็น นักโภชนาการทำการงานกับชาวต่างชาติต่างถิ่นที่แวะเวียนไปมาค่ะอันนี้ อนาคตเขามั่นคงแล้วค่ะ โดดเด่นเป็นตัวของตนเอง อังคาร เออ กับ พระพฤหัสนะขยันแล้วก็ใช้ปัญญาช่วย ปัญญา มีทรัพย์ เป็นอาวุธนะคะ พร้อมกับเลือดลมขยันนะคะ ก็ เป็นคนทันสมัยใหม่นะคะ พบกับลาภผลที่มั่นคงนอกถิ่นเกิด อันนี้อนาคตเขามั่นคงแล้วนะคะนะ นะอันนี้คู่กันนะคะแต่ พอดีรักสบายไปพบกับพ่อบ้านแม่บ้านมา ให้ชีวิตได้จับจ่ายนะใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ไม่ต้องรับผิดชอบก็เลย ไม่ได้มาจับคู่ตัวนาหงันนะเนี่ยคู่เนี่ย คู่ที่ ทำการงานกีฬางานฟิตเนสเหมือนกันนะก็เลยผิดหวังนะคะ อนาคต ทางนี้เข้าไปแล้วนะ ดูข้อต่อไปค่ะความฝันใกล้เป็นจริงหรือยังนะชาวพฤษภ ได้ดูแลการงานนะคะ ตำแหน่งถ้าหน้าที่การงานนี้ได้เลื่อนขั้นนะมั่นคง พร้อมกับฐานะเศรษฐกิจดีค่ะ แวดล้อมด้วยผู้มีประสบการณ์การงานและ ฐานะการเงินนะคะ อ่า ก็ได้พบแล้วค่ะ The Love คนรักมาเป็นคู่นะคะ ก็เลือกแล้วก็เลือกคนที่มาให้ชีวิตสบาย ให้การเงิน ให้ ให้บุตรหลานบริวารร่วมกันมีสถานที่โออาสวยหรูหราได้ทำการเงินการค้านะคะ พบแล้วก็มั่นคง ได้บริหารยศศักดิ์ตำแหน่งของตนเองมาเป็นคู่นะคะ แต่ที่เลือกแล้วเลือกคนที่ให้ชีวิตสบายมีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะ คนสวยคนหล่อคนงามนะคะ หลงไหลได้ปลื้มกับรูปลักษณ์ใบหน้าก็ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพให้ ดีนะคะ ได้แต่งงานอุ้มท้องตั้งครรภ์มีบุตรแล้วค่ะ ฉลองมงคลสมรสนะกับคู่ค่ะ อืม จะว่าอะไรก็เป็นเรื่องของผลบุญธรรมกรรมเก่า ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะ ปัตตนิคนรักนะคะ ตามกันมาจากอดีตชาตินะ คนไกลไม่ได้นะ คนเลือดลมแข็งขันขยันนะนะ เนี่ย แต่ไปได้คู่ที่ ท้วมๆหน่อยนี่แหละมาเป็นคู่ ที่มาอุปถัมภ์ ให้การที่เริ่มผลงานการค้านะคะ และการเงินรายได้เนี่ย มาสนับสนุนตามมาจากอดีตชาติ สิ้นสุดการรอคอยก็ได้แก้ไข อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติสำเร็จแล้วนะ ชาวพฤษภนะก็เริ่มใหม่ด้วยประสบการณ์ความรู้ อดทนได้มากยิ่งขึ้นด้วยประสบการณ์นะ ที่ผ่านมาอาจจะ ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ทรหดเท่าไรนะ ก็ได้ ห่างไกลจาก คู่กิจวัตรประจำวันนะ เกือบจะได้มาร่วมการงานกันแล้วนะ แต่ คู่อดีต จัดให้นะคะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น สิ้นสุดการรอคอยได้แก้ไขปัญหาณปัจจุบันชาติแล้ว ก็มีการเงินมีการค้า คิดสร้างสรรค์ลงมือทำด้วยประสบการณ์ ความคิด ความสามารถนี้งานออนไลน์งานทางไกลงานสื่อต่างประเทศนี้การเดินทางก็ได้ วิชาความรู้จากบรรพบุรุษติดต่อมานะ จากคู่ค่ะ คู่นำพามาให้ด้วย พร้อมกับการมีสัตว์เลี้ยงแสนรักร่วมกัน การเงินนะมั่นคงพร้อมกับธุรกิจหลักแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็ผูกพันกับคู่ นะก็ได้บริหารธุรกิจโรงงานหนักเหนื่อยใหญ่โตของตนเองต่อไปนะ มีการเงินจากหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัย work from home ในที่ดินอสังหานะคะ คู่ค่ะ มาทับลัคนานะตนเองก็ได้ ทำในสิ่ง ที่ได้ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ เขาจัดไว้แล้ว งานนี้โชคดีค่ะ ความขยันมุ่งมั่นต่อไปนะ ความฝันเป็นจริงนะคะ ใกล้เป็นจริงค่ะ ยอมรับได้ก็ มุ่งมั่นต่อไปกับการงานค่ะ งานเลือดลมดีแข็งขันขยันพร้อมกับงานบูติกงานเครื่องสำอาง งานที่เกี่ยวข้องกับ ทำให้สวยให้หล่อนะ ก็ได้ใช้ชีวิตสบายแล้วค่ะ เริ่มต้นใหม่ รักทางไกลรักออนไลน์นั้นก็ ห่างกันไปเป็นเรื่องของ ผลบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ ผู้อดีตชาติค่ะที่ได้มา จะเจออันนี้เขาคือ คู่กรรมอาชีพนะคะ จะมาสนับสนุนงานแต่อีกฝ่ายเขาสนับสนุนบ้านนะนะบ้านที่อยู่อาศัย การเงินใช้จ่ายสบาย นะ หญิงคนนายคนชาย ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะความฝันใกล้เป็นจริงไหม อีกฝ่ายนี้เขาเป็นคนไกลนะคะเป็นชาวสองนะคะ คนไกลค่ะ ความรักจากทางไกลนั้น เกินจะทนก็ไปแล้วไปขยายผลการงานทำธุรกิจของตนเองนะคะ งานนี้ก็ได้เริ่มทำงานที่รัก work from home อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะทำการงาน เลือดลมดีทำการค้า เปิดร้านอาหารก็ดีนะนะ อดีตรักฝังใจไม่รู้ไม่รู้เรื่องทำไงได้เพราะความประมาทคือหนทางของการดำเนินชีวิตที่มาได้เรียนรู้นะคะก็ ทำใจได้ก็สบายแล้วนะคะ ดูผู้คนรายล้อมเขาทำอะไรเมื่อพักฟื้นคืนชีพหายเจ็บไข้ได้แล้วก็เออ เป็นซะงั้น นะความประมาทคือหนทางของการดำเนินชีวิตไม่เสถียรเนี่ยนะก็ เออทางนี้ความฝัน ไม่มีนะคะนะอยู่ไปในแต่ละวัน ขอให้มีการเงินใช้ก็พอแล้ว ดำเนินชีวิตด้วย การอยู่ กับอดีตค่ะยังส่องอยู่ค่ะ ชีวิตไม่มั่นคงนะคะกับความฝันก็อย่าไปถามถึงค่ะ อีกฝ่ายหนึ่ง ทำงานและมีบ้านหลังเล็กๆก็ พอใจค่ะนะ คนไกลค่ะ พบคู่พบใครก็ไม่ถูกใจนะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย Strength แข็งแกร่งมีพละกำลังผ่านมาหลายฤดูเหมันแล้วเข้มแข็งกายจิตวิญญาณแข็งแกร่งค่ะ Healing เยียวยารักษากายใจตนเองแล้วก็โปรยสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำนะก็เยียวยาญาติมิตรต่อไป Truth ยอมรับความจริงเหมือนกระจกเงาอีกด้านสะท้อนเงาของตัวเราเองค่ะ เข้าสู่ชีวิตใหม่ค่ะ อนาคตมั่นคงความฝันเป็นจริงค่ะ